พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสยามบุญสมรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงข่าวหลังจากติดตามพฤติกรรมของกลุ่มค้ายาเสพติดซึ่งมีการสืบสวนทราบว่ากลุ่มค้ายาเสพติดรายสำคัญกำลังจะขนยาเสพติด ด้วยการใช้รถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสีเทาแบบมีคอกเหล็กสูงใช้ผ้าใบปิดคลุมขับรถมากลางซอยถนนรณชัยหมู่ที่ 8 ตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากนั้นก็ได้มีการตรวจสอบสกัดกั้นรถคันดังกล่าวและพบว่าเป็นรถใช้ขนยาเสพติด จากการตรวจค้นของทางเจ้าหน้าที่เบื้องต้นพบว่าจากการตรวจสอบพบว่ามีกระสอบสีขาวซึ่งภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 หรือว่ายาบ้าจำนวน 78 กระสอบหรือ 200,000 เม็ดรวมประมาณ 15.6 ล้านเม็ดเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนบชปส.ในความผิดฐานจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 หรือเมทแอมเฟตามีนโดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าเพื่อก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มของประชาชนเป็นการทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป